สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ หลังจากปีใหม่แล้วงานรัวๆ งานเข้า เขามาถามเอาข้าว <laughs> ข้าวยังบ่ทันสีอยู่ <coughs> เนี่ย สีข้าวให้เขาแล้ว เขาบอกว่าบ่มีข้าวมาแล้วเด้อว่า น้าแตก็รีบมาสีข้าว ไปก่อน ขี้ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นคลุ้งเยอะมาก ฝุ่น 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 อ้าว แล้วยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ เกิดปัญหาเล็กน้อยนิดหน่อย เออ กินข้าวเช้าบ่
ข้าวเช้า
เอากิน
อันแม่บักพี่ว่า มันสิ 10 โมงแล้วเด้ว่าซั่น เอา ยังถ่ายอยู่ ก็บ่เว้าแล้วเนาะ เว้าเรื่องบ่
ป้า คือได้ข้าวผัดมาไวแท้วะ
ข้าวผัดแต่เมื่อคืน
<laughs> ข้อยมื้อวานนี่หุงข้าวเด้ หุงข้าวกิน มันบ่สำบาย มันบ่อยากกินปานใดข้าวเหนียว ข้อยสิผัดข้าวกินอยู่ แต่ว่าก็เป็นได้แค่เว้าหั่นล่ะ
เดี๋ยวมากินได้บ่เบิด
บ่ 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 แสบท้องอยู่ จักหากอยากกินหยัง อยากกิน ข้อยอยากกินก๋วยเตี๋ยวว่ะ แต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ไกลไปกกตูม 3 กิโลพุ้น เพื่อไปฮอดแล้วข้อยเซาอยากก่อน พุ้นล่ะ คลิปจบพุ้นล่ะ ข้อยจั่งสิเว้าอันใดอันหนึ่งให้ฟังอยู่ FC บ่ต้องฟังนำ <laughs> ข้าวมาแต่คำชะโนดพุ้นบ่นี่ หรือผู้ใด
สกล
โอ้ ข้าวมาแต่สกล วันนี้ฝนตกเด้อ ฝนตกรินๆ ขายยางเหรอเด้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เงินอยู่ สงสัยเถ้าแก่มาแต่เช้าเบิกเงินยังบ่ทันได้
เออ แม่นแท้
เออ เฮ้ย อันน่ะเสริมมาแต่ ข้อยละนึกว่า ข้อยละว่าเขายังบ่ทันได้ขึ้นยาง 2 โมงขึ้นแล้วล่ะยาง เป็นประวัติการณ์ขึ้นยางแล้วแต่เช้า
อืมแม่งเลยมากไปไป
<laughs>
เต้าหมันสวย
เช้า
มันยังมันหนาวแล้วมั้ง
บ่ อั่น 2 โมงน่ะขึ้นยางแล้ว
บอก
เออ 2 โมง โมงหนึ่ง 2 โมง ข้อยโทรไปหาน้าเสริมมื้อเช้านี้ 6 โมงกว่า บัดนี้ข้อยวางสายปุ๊บก็มีอั่น บ่าวบีนั่นนะ โทรไปบอกว่า อั่น มาเด้อมาเด้อ รถยางมาแล้วว่าซั้น 6 โมงกว่ามาขึ้นยาง ยังบ่ทันได้ไปอันนี้อยู่ ยังบ่ทันไปเบิ่งอยู่ว่าได้จักกิโล ได้ยินแต่น้าเสริมว่าได้เท่าใด ได้700กว่าโล อันนี้ตัวยางบ่ค่อยได้กรีดเว้ยเนาะ มันหยุดปีใหม่โดนโพด ให้กินให้กินแล้วก็สิอิ่มตั่ว
อืม
เออ โอ้ รถไปเอายางบ่นี่ ยางบ้านกกตูม
เอาผลมาอย่างไรมาลาวีกันอยู่ ต้องมาบ่กินก่อน
งานเข้างานเข้านะแตนงานเข้าแล้ว พูน
ได้พอดี
เอ้ย รำเต็มรถ
สีเองไงเด้อเขาเฮานั่น นี่บอก
นี่ ยายก็จะให้สีข้าว
สีเองไงเด้อเขา
สีข้าวไว้กินก่อน
เออ
ข้าวข้อยก็ไคแหน่แต่น้าเสริมสีเป็นเที่ยวลงมาสีเอา <laughs> คันซั้นน่ะเบิดบ่มีอันมาแล้วก็จั่งได้ลงมาเอา เออ กี่กระสอบแล้วนี่ ห้ำทั้งเบิดบ่
ฮะ
รำทั้งนั้นเลยบ่ หรือว่าข้าว
บ่เกี่ยวกับเครื่องเสียงและห้ามอย่างเดียว
อ๋อ <laughs> ป๊าด
โอ้ โอ้
ปะติโท
โอ้
บอกแล้วให้เอาผัว
ใครสนใจใครสนใจ ป๊าด
ว่า
เยอะ
อันน้าแตพูดให้มีล้อมาไว้แหน่เด้อ
คือรอไว้อยู่
สงสารคนบ่มีแฟนแหน่เด้นี่ ปะติโท รำรำ บ่มีเครื่องเสียงก็มีแต่รำตั่วนี่
เกลือได้หั่นน่ะ
ฮะ
เกลือหา
อ๋อ เกลือ อันนั้นเกลือ อันนั้นเกลือ เกลือ เกลือ มีแต่รำแล้วก็เกลือ เอาไปไว้ให้วัว อัน ให้อันอิหยังเกาะ ธันวาตั่วเนาะ ออกรุ่นๆนี่
เออ
ข้อยไปเห็นแล้ว น่ารักน่ารัก
เออเป็นตะแพงไปเด้อ
เออ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้บ่แม่นหยัง อันนี้สิได้ถูกไม้แส้ พอนะ สิได้ถูกไม้แส้ <laughs> มันเห่าคนงาม <laughs> คนงาม
เอาคนงาม
<laughs> นี่แม่ค้า แม่ค้าของเด็กๆนะ
เออ ผู้ใหญ่ก็ได้
ที่ว่าแม่ค้าของเด็กๆน่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เด็กน้อยหยอกได้
เออ
อันก๋วยเจ๋งนี่คู่ปรับ
เออ
เออ อันปิ้งไก่ไหม้แล้ว
<laughs>
ฟังนิ่งหน่องน่ะ คลายเครียดดีอะ
เออ
ข้อยเป็นหยังข้อยจั่งว่าให้เจ้าฟังนิ่งหน่องว่า ข้อยเห็นยายสนแม่ของอันแม่ค้าบางหนึ่งหั่นล่ะ
เออ
ลาวเปิดหมอลำไว้
เออ
อันเอื้อยวิผัดอันหนีบปิ้งไก่เนาะ หนีบไก่ไว้เดิกเนาะ ผู้ใดเพิ่นมาตีกันฮ้ายกันอยู่นี่ล่ะว่า
เออ
คิดได้แล้ว โอ้ แม่เปิดหมอลำไว้ <laughs> แม่ลาวเปิดหมอลำไว้ อัน เขาถืกบทเขาฮ้ายกัน ถืกบทเขาฮ้ายกันนั่นล่ะ
เอาคือบอกแล้วดิ
บัดตานี้อันอิหยังเกาะ ลาวได้มาใหม่เด้ ลูกชายลาวซื้อมาให้ วิทยุ
บ่
เสียบแจ็คอันหมอลำ
เออ
จั่งว่ามื้อนั้นไปเฮ็ดคลิปกับอันเจ๊บุญมาเจ๊ส้มโอน่ะ
โอ้ อันแต่กี้ซื้อพร้อมกับแม่นั่น ก็มีแจ็คอันฟังหมอลำฟังหยังอยู่
วิทยุสีแดงน่ะ
แต่ว่าบาดนี้เขาพัดเอาของลาวไปอันนั้น เขาพัดเอาเพลงมาใส่ว่าซั่น
โอ้ สงสัยอันลูกชายลาวอันไปอัดอันหมอลำมาไว้ให้
บ่ ลูกสาว
ผู้ใด อ๋อ
เออ
เจ๊ถอนนี่บ่
เออ
ป้าถอนอันไปอัดหมอลำมาให้แม่
บ่แล้ว แล้วเอาแจ็คของลาวน่ะออก เขาก็เอาแจ็คเพลงน่ะใส่ โอ้ เขาก็เอาไปฟังอยู่ไฮ่อยู่สวน
บัดนี้ลาวหาเห็นบ่ <laughs> หรือจักจั่งใด ข้อยเห็นลาวฟังหมอลำ อันหมอลำก่อน
ของข้อยก็ยังอยู่หั่นอำนาจ
เออ หมอลำก่อน หมอลำก่อน
บ่ทันได้ตายเด้ แต่ว่ามันหั่น อันวิทยุกันนี่เฮาบ่ได้เอามาชาร์จ
ต้องชาร์จไว้เนาะ
ชาร์จแล้วเครื่องชาร์จมันก็จักอยู่ไส อันแนวชาร์จมัน
เนาะ
มาเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้นะ
โอ้ย ข้อยว่าเบิ่งในโทรศัพท์ดีกว่าเด้ แต่ว่าเสียงมันหังบ่ม่วนคืออยู่ในวิทยุเด้ มันลำโพงเนาะ
นึกว่าสอบ
นึกว่าสอง พุ้น สอง
อันนี้ก็แบกสวนกัน
เออ แบกสวนกันไปเลย โอ้ย
แต่สามมีขนาดนี้สองสอบ สอบเดียวข้าวเดียวคือว่า
นี่
มาแบกเบิดแห้ง
น้าแตไปตัดผมมาใหม่บ่ คือใส่หมวก คือสิหล่อๆ วะ เอ้า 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 สิติดเหลืองบัดนี้
กินอย่างยาวิตามิน
อ๋อ เดี๋ยวจบคลิปก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปกินข้าวเที่ยง กินยาก่อน